สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันจันทร์ที่ 20 ธันวาคม 2564 มานำเสนอครับ ไก่กับสหายน้ำเมา ทำให้ผมระลึกชาติเมื่อ 50 ปีที่แล้ว อย่าหาว่าคนเก่าเอาแต่เล่าความหลังเลยครับ มันเป็นอดีตที่ยากลืมระหว่างมิตรสหาย ทั้งต่างหน้าต่างวัยครั้งหนึ่งในชีวิตผม นึกได้ก็อยากเล่าเฉยๆ ไม่เกี่ยวโยงกับการบ้านการเมือง หรือการใดๆทั้งสิ้น ให้ถือว่าเป็นนิยายเรื่องหนึ่งจากชีวิตจริงของผมเท่านั้น คือสักราวๆปีพ.ศ. 2509 หรือ 2510 นี่แหละ จะเป็นปีไหนจำไม่ชัดเจน ผมเป็นนักข่าวอยู่หนังสือพิมพ์พิมพ์ไทย ตั้งอยู่สามเหลี่ยมดินแดงตอนนั้น เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆ ก็มีข่าว สมเด็จพระนโรดมสีหนุ กษัตริย์กัมพูชา ระดมยิงปืนกลจากบ้านหาดทรายยาวเข้ามาในเขตแดนไทย แถวแถวหมู่บ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด ไม่แค่นั้น ยังระดมยิงปืนใหญ่จากเขาบรรทัด ซึ่งเป็นภูเขากั้นเขตแดนระหว่างไทยกัมพูชา เข้ามาถึงคลองใหญ่ แถมส่งเรือรบเข้ามาจอดคุมเชิงอยู่แถวแถวเกาะยอ ทำเอาชาวบ้านต้องอพยพกันอุตลุด ฝ่ายไทยก็ตอบโต้ไป แต่ฝ่ายเขมรไม่หยุดแค่นั้น เจ้าสีหนุสั่งทหารขนปืนใหญ่ขึ้นไปบนยอดเขาบรรทัด ระดมยิงเข้าใส่หมู่บ้านหาดเล็กอีก ฝ่ายเขมรเหิมเกริม ถึงขั้นให้ทหารบุกเข้ามาปล้นทรัพย์สินฆ่าชาวบ้านไป 2-3 คน เหตุที่เจ้าสีหนุถล่มไทยก็ไม่มีอะไรมาก คือช่วงนั้น โลกอยู่ในช่วงแบ่งค่าย คอมมิวนิสต์ค่ายโลกเสรี เจ้าสีหนุอยู่กับเวียดนามเหนือ ซึ่งเป็นฝ่ายคอมมิวนิสต์ การที่เจ้าสีหนุถล่มไทยไม่เป็นเรื่องแปลก และในความเป็นจริงครั้งนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรก เจ้าสีหนุกับไทยเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมา ตั้งแต่กรณีเขาพระวิหาร สมัยจอมพลสฤษดิ์โน่น แม้ศาลโลกตัดสินให้เขมรได้เขาพระวิหารไปแล้วก็ตาม แต่เจ้าสีหนุก็ยังแสดงความเป็นปฏิปักษ์กับไทยตลอดเวลา เนี่ย ต้นเหตุมันเป็นอย่างนี้ กรณีเจ้าสีหนุถล่มปืนใหญ่เข้าฝั่งไทยนับเป็นข่าวใหญ่มากตอนนั้น รัฐบาลจอมพลถนอมแถลงการเป็นเรื่องเป็นราว บก.มานะแพร่พันธ์จึงสั่งให้ผมไปทำข่าวเรื่องนี้ที่หาดเล็กคลองใหญ่ 50 กว่าปีที่แล้ว นั่งรถจากโรงพิมพ์กับช่างภาพและคนขับ รวม3คนไปคลองใหญ่ ถนนหนทางไม่สะดวกสบายเหมือนยุคนี้ ไปถึงตัวเมืองตราด ก็เอารถข้ามแพไปขึ้นอีกฝั่ง ปรากฏว่าถนนที่จะไปคลองใหญ่หลายช่วงเป็นหลุมเป็นบ่อเพราะกระสุนปืนใหญ่ ชายหาดริมทางสมัยนั้น ธรรมชาติเดิมๆดิบๆสวยเหมือนสาวบริสุทธิ์ที่ไม่เคยแตะต้องมือชาย พูดกันตรงๆห่างไกลผู้คนชนิดอสท.ยุคนั้นยังไปไม่ถึงด้วยซ้ำ ไปถึงคลองใหญ่ก็ใกล้เย็นค่ำตามโปรแกรมรุ่งขึ้นเช้าจะมีเรือตรวจการทหารเรือมารับเจ้าหน้าที่จากท่าเรือคลองใหญ่ไปดู สำรวจพื้นที่บ้านหาดเล็ก และพวกนักข่าวก็จะนั่งเรือไปกับคณะด้วย เอาละ เมื่อเป็นอย่างนี้ก็เช่าโรงแรมแถวแถวสะพานเรือนั่นแหละนอน ตอน6 โมงเช้าเขานัดรวมพลพร้อมกันที่นี่จะได้ไปกันเลย ใต้ถุนโรงแรมเป็นสถานที่ขายข้าวปลาอาหารรวมทั้งเป็นสุราสโมสร สมัยนั้นสำหรับผมเหล้าเป็นหลักข้าวเป็นของสิ้นเปลือง เพื่อนสั่งข้าวผมสั่งโขงแบนโซดาสอง ช่างภาพกับโชเฟอร์กินข้าวเสร็จ ก็แยกขึ้นไปนอนส่วนผม แค่2 ถึง 3 ทุ่มยังหัววัน จะนอนให้ดาวบนฟ้านินทาได้ยังไง ก็เลยนั่งกริบอยู่คนเดียวดื่มเหล้าคนเดียวดูเหมือนคนอกหักหรือไม่ก็ชีวิตมีปัญหาเขาว่ากันงั้น ในความเป็นสุราชนของผม 5 ถึง 6 โมงเย็นเพื่อนกินก็เต็มโต๊ะกลางลานตลาดโต้รุ่งสามเหลี่ยมดินแดงแล้วแต่นี่คลองใหญ่ เพิ่งมาครั้งแรกในชีวิต จะไปหาเพื่อนกินที่ไหนล่ะ ในร้านก็มีสุราชนนั่งดื่มนั่งคุยสนุกสนานเฮฮาอยู่หลายโต๊ะ แต่ผมเพื่อนกินสักคนก็หาไม่ได้ รู้สึกชังตัวเองยังไงไม่รู้ นั่งเหงาแบบมึนๆอยู่แล้วฝนก็เทสู้ลงมา พลันมีผู้ชายคนหนึ่งอายุน่าจะไม่เกิน50ค่อนข้างผอมผิวสีกล้วยตากร้อยแดดสูงไม่เกิน160ผมเผ้ากระเซิง สะเงาะสะแงะเหมือนหลบฝนเข้ามาในร้าน ก็คงได้ที่มาจากไหนสักแห่ง เจอโต๊ะไหนก็แถเข้าไปเหมือนคุ้นเคยคนในโต๊ะนั้นเหมือนรู้จักว่าเป็นใครก็โบกมือไล่เหมือนกันทุกโต๊ะ ผมกำลังอยากมีเพื่อนอยู่พอดีเลยกวักมือเรียกให้มานั่งดื่มด้วยกัน ผู้ชายคนนั้นตามวัยก็เรียกกันว่าลุงพอผมกวักมือเรียกลุงแกไม่ถือตัวยิ้มเหงือกแดงปลีเข้ามาเป็นสหายร่วมดื่มทันที เหล้าที่ดีต้องกลั่นจากแหล่งน้ำที่ดี มิตรสหายที่ดีก็ประมาณนั้นต้องกลั่นน้ำใสใจจริงให้กัน ลุงบอกชื่อเตื้อม บางเวลาเป็นคนเขมร บางเวลาเป็นคนไทย คือข้ามไปข้ามมาตามแนวเขาบรรทัด คนแถวท่าเรือนินทาแกว่าเป็นพวกตลกบริโภค ไม่น่าไว้ใจ ก็คุยกันถูกคอจากแบรนด์แรกเป็นแบรนด์ที่สอง จนฝนซาเม็ดสัก5 ทุ่ม ไม่มีใครในร้านแล้วแต่เราสองเกลอลุงกับหลานติดลมซะแล้ว ลุงเตื้อมชวนไปกินต่อที่บ้าน ถามว่าบ้านอยู่ไหน แกบอกไม่ไกลหรอกเดินไปเดี๋ยวก็ถึง งั้นก็ไปสิ ว่าแล้วสั่งแม่โขง1 ขวดโซดากี่ขวดจำไม่ได้ใส่ลัง ลุงเตื้อมแบกไปจากนั้นผมก็ตามลุงเตื้อมไปตามทางมืดตื้อ มานึกถึงตอนหลังผมนี่บ้าสิ้นดี แค่กินเหล้ากันชั่วโมง2 ชั่วโมง ไม่รู้แท้ว่าลุงเตื้อมคือใคร เขาชวนก็ตามเขาไป ซึ่งไม่รู้ว่าเขาพาไปไหนในต่างถิ่นต่างแดน เดี๋ยวของลุงเตื้อมมันไกลเอาการ ออกจากตัวตลาดลุยป่าลุยทุ่งมองไม่เห็นอะไรเลย ลุงแกพาไปไหนก็ไม่รู้ ฝนเพิ่งซาดินโคลนแฉะติดรองเท้าเมาก็เมาชักเดินไม่ไหว อ้าว ขี่คอผมลุงเตื้อมบอก ผมก็ขึ้นขี่คอ เห็นผอมอย่างนั้นเถอะแข็งแกร่งในปฐพีจริงๆแบกผมแล้วยังหนีบลังเหล้ากับโซดาฉลุย เป็นชั่วโมงเห็นจะได้ไปถึงกระท่อมหลังหนึ่งเรียกว่ามีหลังเดียวในพื้นที่เวิงว้าง ลุงเตื้อมบอกถึงแล้วถึงแล้วเดี๋ยวจะต้มไก่มากินแกล้มเหล้ากัน จุดตะกุ้งตะเกียงแล้วผมสังเกตกระท่อมลุงเตื้อมนี่ประหลาดแฮะ บ้านไม่มีรั้วปลูกบนที่โล่งๆใต้ถุนบ้านมีทั้งหมาและไก่อาศัยอยู่ ทั้งหมาและไก่ไม่ออกพ้นจากใต้ถุนบ้านเลย ตอนผมกับลุงเตื้อมเข้าเขตบ้านปกติหมานอกจากเห่าแล้วจะต้องวิ่งออกมาหาเจ้าของ แต่นี่วิ่งวนอยู่เฉพาะใต้ถุนเท่านั้นแปลกฮิ หมาของลุงนี่ลุงเตื้อมบอกลักษณะจริงจังว่า แกเสกคาถาขีดวงกำกับไว้ห้ามออกเว้นแต่แกจะเรียกให้ออกจึงจะออกได้ บ้านของแกจึงไม่ต้องมีรั้ว ไม่ต้องกลัวขโมยเพราะเวลาไม่อยู่บ้านจะเสกคาถากำกับไว้ใครก็เข้าออกไม่ได้ เขาว่าเขมรขมังเวทจริงอย่างนี้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าเมื่อล้างโคลนเข้าไปในกระท่อมแล้วปาเข้าไปตี 2อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะถึงเวลารวมพลไปหาดเล็กตอน6 โมงเช้าแล้วจะนั่งโจ้เหล้ากับลุงเตื้อม2 คนต่อไปไหวหรือถึงแกจะรับปากว่าจะแบกผมไปส่งถึงท่าเรือให้ทันก็ตาม พูดกันตามตรงตอนนั้นผมเมาแล้วเพราะตอนเย็นก็ไม่ได้กินข้าวกินแต่เหล้า ลุงเตื้อมบอกรอเดี๋ยวผมหัวหมุนติ้วก็นอนแผ่สักพักใหญ่ กลิ่นไก่ต้มยำโชยปลุกให้ตื่นก็เห็นลุงตักไก่ต้มยำใส่ชามควันขโมงหอมฉุย ซดก่อนซดก่อนเดี๋ยวค่อยนอน เหล้ามาเริ่มแผลงฤทธิ์พะอืดพะอม ลุงแกลูบหลังลูบไหล่คะยั้นคะยอให้ผมซดต้มยำแก้เมา ก็ไก่ที่ลุงเลี้ยงไว้ใต้ถุนนั่นแหละเพื่อมิตรสหายแปลกหน้าที่ไม่แปลกน้ำใจกัน ลุงลงทุนเชือดไก่ที่เลี้ยงไว้เพื่อมิตรสหาย มันเป็นอะไรที่ผ่านมากว่า50 ปี ผมก็ยังจำรสไก่ต้มยำของลุงเตื้อมได้ถึงทุกวันนี้ ผมถอดนาฬิกาข้อมือให้ลุงถือไว้ชี้ให้ลุงดู ว่าถ้าเข็มยาวถึงเลข12เข็มสั้นถึงเลข4ให้ปลุกด้วยจากนั้นผมก็หลับมาตื่นตอนลุงแกจับขาผมเขย่าเขย่าว่า ถึงเลข4แล้ว แต่ผมหมดสภาพมองไม่ส่างทั้งเพลียทั้งปวดหัว แต่ต้องไป ลุงเตื้อมสหายที่ไม่มีใครคบ แกให้ผมขี่คอแล้วแบกผมจากบ้านแถวแถวแนวเชิงบรรทัดลุยขี้โคลนดุ่มๆมาในความมืดจนตี 5กว่าฟ้าสาง มาถึงท่าเรือในขณะที่คนอื่นๆเขาพร้อมกันหมดแล้ว แต่นักข่าวขี้เมาก็ไปถึงหาดเล็กสุดแดนสยาม ชนแดนเขมรในสภาพที่สิ้นสภาพ ยังนึกทุเรศตัวเองถึงวันนี้ ก็แค่นี้แหละครับเรื่องไก่ที่ฝังใจจำของผม นึกถึงเรื่องนี้ทีไรเสียวทีนั้น ถ้าลุงเตื้อมเชือดผมแทนไก่ตอนนั้นเชือดได้สบายมากเพราะคนเขาบอกมาตอนหลังว่าไปกับแกได้ไงเพราะลุงเตื้อมเป็นโจรสองแผ่นดินมีเรื่องฝั่งเขมรก็หลบมาไทยมีเรื่องฝั่งไทยแกก็หลบเข้าเขมร ลุงเตื้อมเป็นอะไรก็ช่างแต่กับผมแกเป็นสหายร่วมดื่มซื่อสัตย์ที่สุดเท่าที่เคยมีมิตรสหายมา คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงิน มานำเสนอทุกวันสวัสดีครับ